นี่ เบิ่งหัวเขาคือหัวหว่านนี่พี่น้อง หั้นนะ หัวดอกลิลลี่ หัวดอกลิลลี่เฮาสิขุดไปปลูกเนาะ มันขยายดีดีแหม เหง้าหนึ่งนี่บ่ จักเท่าใดต้นเด้นี่ ข้อยขยายหลายเทื่อแล้ว ซื้อเทื่อเดียวพี่น้อง บัดนี้พันธุ์มันน่ะ ซื้อมาเหง้าเดียวเนาะ มันแตกออกปลูกอยู่ 3 ปีแหม บ่เสียบ่หยังเลย มันอยู่ใต้ดินเนาะ ฮอดอันหิมะเบิด มันก็สิแทงหน่อขึ้นเอาเอง มันก็สิเกิดขึ้นเอาเอง เป็นกีบเป็นกีบได้บ้างเนี่ย เป็นต้นเป็นกีบ เฮาก็สิขุดเอา แฮ่งขุดแฮ่งหลาย คือหัวหว่าน คือหัวอันหว่านตุบหมูบตุบหยัง อันอยู่นำไฮ่นาเฮาเนี่ยนะ นะ หน่อหลายคักพี่น้อง พันธุ์ใหญ่ๆนะ ดอกใหญ่ๆนั่น นี่ อันนี้เฮาก็เป็นแหนงซุมอันนี้นี่ เฮาก็แยกจากกัน มันหลายโพดนี่ เฮาก็แยกเมื่อวานนี่ พ่อใหญ่นี่ว่าถอนออก ถอนออก ว่าซั่น อ้าว ก็เลยได้ถอนใหม่พี่น้อง นี่เห็นบ่ ส่วนมากมันก็เป็นดอกอัน ดอกตูมนี่บ่ทันได้บานจักเทื่อ มันดนคักแต่ฮะ ยามมื้อเช้าบ่อากาศหนาวหนาวเลยพี่น้อง ก็สิบอกให้ทางนี้ มันเป็นจั่งซี้ฮะ อากาศบ่ดีเลย หนาว หนาวเย็นมากตอนยามมื้อเช้า มันเบิดแล้วบ่นอ มาหาขุดเบิ่งดู อุ๊ย ยังตัวละ เห็นบ่ล่ะ นึกว่ามันเบิดแล้ว เห็นบ่ มันสิเป็นกาบแนวนี้แหม เป็นกาบ เป็นกาบออกอันจากอันเหลืองๆมันนี่ เป็นกีบคือจั่งอิหยังหั่น อิหยังที่เขาเจ้ากินอาร์ติโชกติเสกนะ ข้อยว่านะ เห็นบ่ มันเป็นกีบพอลอยออก